สำหรับการทำงานที่มีประสิทธิภาพ การเลือกอุปกรณ์เสริมที่ดีที่สุดให้กับเครื่องมือของคุณเป็นสิ่งสำคัญมาก เพื่อประสิทธิภาพสูงสุดของการทำงาน เพื่อให้งานเสร็จทันเวลาที่กำหนด ใบตัด Bosch คม ทน ปลอดภัย ใบเจียร์ Bosch ประหยัด เจียคม มาตรฐานยุโรป ดอกไขควงทนต่อแรงบิดและการกระแทกสูงสุด